เมืองแม่แห่งนี้มันช่างงามตา อุดมสมบูรณ์ธรรมชาติธาราอยากเจอหลายชนเผ่าให้คุณรีบมา ประเพณีงามลือนามชาติพันธุ์นานา Welcome to แม่ฮ่องสอน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้พี่อยู่ที่ ตลาดอ่าวันวันอาทิตย์นะคะ ตลาดสดวันอาทิตย์ก็ มาซื้อของนะคะ กับพี่แอนแน่ค่ะ เราไปดูกันว่ามีอะไรกินบ้างนะคะ เช้านี้ รู้สึกว่าจะมีของแปลกๆเยอะอยากให้พี่ๆเห็นนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาเจอพี่แอนแน่แล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พอดีมาซื้อซื้อของไปทำคอนเทนต์ กับน้องพีทเดี๋ยวพี่ถ่ายน้องพีทดีกว่าน้องพีทไม่ค่อยได้ถ่ายตัวเองเนาะ
<laughs> อ๋อได้ค่ะ
เอาเอาถ่ายคนสวยดีกว่านะห้องพี่พี่น่าน่าน่าเบื่อแล้ว
แล้ว
ตกลงเดี๋ยวพี่จะเป็นนักข่าวสัมภาษณ์พี่หรือพี่จะสัมภาษณ์น้องสัมภาษณ์น้องพีทดี
หนูต้องสัมภาษณ์พี่ค่ะ
เอาไปก่อนไปผัดกัน
เอเราซื้ออะไรบ้าง
วันนี้เราจะไปเข้าป่ากันครับ แล้วก็จะมีน้องพีทไปกับผม แต่ว่าจะไม่ได้ชุดอ่ะดูดูชุดเต็มเลยแหมใครใส่เสื้อตัวนี้แล้วดูมีราคาขึ้นเยอะเลย เออ
สวยขึ้นเยอะเลย
เออ
แต่ว่ายังมีชุดที่เด็ดกว่านี้อีก
อืม นั่นแหละ
ค่ะ
ถ้ามาในช่องพี่มันต้องเปลี่ยนไง
ใช่มาในช่องพี่ต้อง
มันต้องเปลี่ยนเป็นแนวคอนเทนต์ที่เป็นพี่ไง
ใช่
สิ่งสิ่งที่คนดูต้องการ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พี่ต้องการหรอก สิ่งสิ่งที่คนดูอยากด่าพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูของก่อนเพื่อเพื่ออยากอยากได้ได้อะไรเพิ่มเติมพอดีผมซื้อของมาเยอะมากครับ น้องพีชจะทำไหวเปล่าไม่รู้อะ
โอ้ไหวค่ะวันนี้สบายมาก
คอนเทนต์พี่กับน้องพีชนี่คือมันต้องเน้นความเซ็กซี่เป็นหลักนะโอ้โหเดี๋ยวนะพี่ใจเย็นใจเย็นผมสวยมาก
ใช่ค่ะได้ นะคะ
เดินดูค่ะถอดแมสได้แต่ว่าถ้าถ้าจะเข้าไปใกล้ต้องใส่แมส
อ๋อค่ะ
โอเค พี่ก็เตรียมปิดปากก่อน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวคนดูมีดราม่าว่ะ พี่มาสอยไปแล้ว แต่ว่าจะไม่บอกว่าตัวไหน มียันเขียดเลยปลาเยอะมาก
ก็มีเหรอคะอืม
ใช่ จริงๆพี่จะเอาตัวใหญ่มานะพี่กลัวพี่ทำทำให้พี่กินแล้วประมาณว่าพี่กินไม่หมดไงถ้าพี่กินไม่หมดแล้วพี่จะกินอย่างอื่นแทนละ
อ๋อ
กินผัก
เอากินผักแทนใช่ไหมคะ
เออเพราะว่ามันมันกินแล้วมันอิ่มไงมันมันใหญ่มากดูปลานี่นี่
โอ้
มาเดินบ่อยมาสัมภาษณ์น้องพีชหน่อย
มาเดินเกือบทุกอาทิตย์ค่ะพี่แน่มาซื้อผักมาซื้ออะไรเพราะว่าทุกที่ต้องไปดูแลยายอะค่ะ
ระวังรถพี่ อ๋อนะเป็นเด็กดีกตัญญู
ค่ะ <laughs>
ไม่รู้จะกะจะดูแลพี่บ้างไหมถ้าเกิดสมมุติว่าพี่ เออพี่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  <laughs> ป่าไม่ไม่พูดแล้วเดี๋ยวมีดราม่า
เอา <laughs> ไม่ได้มากค่ะ
ถ้าพี่พี่มาอยู่นี่แล้วไม่มีคนอยู่ด้วยเนี่ย
โอ้ได้ค่ะสบายมาก
ไม่เอาหรอกเดี๋ยวมีคนที่บ้านน้องพีชเล่นงานพี่
ไม่ <laughs> มีแต่พ่อค่ะแต่ต้องไปอยู่บนดอยนะคะ
เออพี่ชอบอยู่ดอย
<laughs> หนาวนะคะพี่
เออเอาเอาเอาเป็นตัวตนพี่ดีกว่านะ <laughs> เอาตอนนี้คือเราพี่ถือกล้องและผัดกัน
<laughs> ค่ะ
เอาต่อไปสัมภาษณ์พี่บ้างมาผัดกันนี่คือนี่คือเอาที่ผมถ่ายเป็นเป็นช่องผมนะจะเป็นแนวนี้ให้คนดูดู
ค่ะ
ถ้าเป็นช่องพีชพีชก็จะไลฟ์สไตล์คือเราคุยกันน้องพีชว่าน้องพีชก็คือยังไม่มีคอนเทนต์เป็นของตัวเองอย่างแน่นอนใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็เลยคุยกันผมก็ให้คำแนะนำน้องว่าน้องพีชมาในสายงานของนักข่าวใช่ไหม ก็น้องพีชก็ชอบเที่ยวชอบเดินทาง
ค่ะ
ก็เหมือนที่ผมเป็นหรือแม้กระทั่งน้องพีชไปทำกิจกรรมอะไรอ่ะน้องพีชควรที่จะเอา
ค่ะ
งาน YouTube ที่เกี่ยวข้องอ่ะ มาเกี่ยวอ่างานที่ทำอยู่มาเกี่ยวข้องกับสายงานที่ที่ทำ YouTube ดีกว่า
ค่ะ
ก็เลยแนะนำให้น้องพีทอ่ะอ่าออกมาในแนวนักข่าว
ค่ะ
เวลาไปเที่ยวไหนก็สัมภาษณ์คนโดยเฉพาะคนหน้าตาดีอย่างพี่
<laughs>
ใช่ใช่ก็คือสัมภาษณ์ทั่วๆไปอาจจะเป็น หนุ่มๆสาวๆหรือแม้กระทั่งคนที่มาเที่ยวบางทีมันก็ได้คอนคอนเทนต์หนึ่งหนึ่งอารมณ์อื่นนะในรูปแบบพี่คล้ายๆน้องพีทจะเป็นท่องเที่ยวกึ่งนักข่าวน้องพีทว่าดีไหม
ดีค่ะดีค่ะน่าสนใจค่ะ
นี่คือ นี่คือน้องพีทยังหาตัวตนไม่ได้ไงผมก็เลยวางให้น้องพีทเป็นตัวตนนี้ก่อน
ค่ะ
คือสายท่องเที่ยวบวกกับสายนักข่าวนะ
อุ๊ย น่าสนใจมาก หนูใช่
เออเพราะว่าเพราะพีทมีมีประสบการณ์ตรงด้านนี้อยู่แล้วไงพี่คุณเอาประสบการณ์ในชีวิตที่เป็นอยู่มาบวกกับ
หนู ค่ะ ค่ะ
อ่าสิ่งที่น้องพีชชอบเป็นไลฟ์สไตล์ที่น้องพีชควรจะเป็นและแม้กระทั่งน้องพีชไปเที่ยวที่ไหน
ค่ะ
อ่าน้องพีชก็สามารถอ่าถ่ายทอดตัวเองด้วยแล้วก็ อ่าอาจจะให้คนอื่นแสดงความคิดเห็นด้วยในมุมมองที่พีชได้ออกไปทำข่าว
ค่ะ
ดีไหม
ดีมาก ดีมากเลย
เออ
ค่ะ
พี่พี่พี่เป็นแขกรับเชิญไปก่อน อีพี
ค่ะ
แรกๆนะเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้คือพีชยังยังไม่ได้ไปไหนไง
<laughs> ค่ะ และแขกรับเชิญเกียรติมีศักดิ์ มาศักดิ์เลยจริงๆ
กิติมาศักดิ์เออ
<chuckles> เกียรติมศักดิ์ค่ะ
มีมีคนเข้ามาด่าไหมพี่เห็นมีคนเข้ามาด่าพี่เยอะอยู่นะ
ไม่ ไม่มีนะคะพี่แน่
มีสายป่วนอยู่เยอะดีแล้วปล่อยให้เขาด่าไปไม่งั้น เขาจะนอนกันไม่หลับเลยถ้าเขาไม่ด่าพี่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 รู้สึกดีใจมากเลยที่มีคนด่าไม่งั้นเดี๋ยวเขานอนไม่หลับแล้วรู้สึกเขาจะเขาจะอะไรเงี้ยพี่ก็บอกเออพี่พี่ดีใจมากเลยที่ที่ที่มีคนเข้ามาด่าพี่พี่ก็พี่พี่ก็โรคจิตนะใครไม่ด่าพี่ก็นอนไม่หลับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> เป็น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 เรื่องปกติของพี่แล้วไง
เออ ค่ะ
เออ
ไม่ได้ซื้อของไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้
เยอะมาก คือซื้อไปเลี้ยงน้องพีชน้องพีชต้องกินให้หมดถ้าน้องพีชกินไม่หมดน้องพีชต้องอยู่กับพี่ในป่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ <chuckles>
นะใช้ชีวิตด้วยกันในป่าอีกแล้วนะ
ค่ะ <chuckles>
คนดูได้
อันนี้คือ คือไม่ไม่
ได้ได้มีดราม่าเยอะ
ไม่กินข้าวมาเลย เพราะว่ารอกินเมนูนี่แหละค่ะ
ๆเออรับรองว่ามีมีเยอะมากมีหลากหลายสารพัดสัตว์เลย
รอทำเมนูพี่แน่กิน อืมสารพัดสัตว์
เออนะ
<chuckles>
น้องพีช แหมไปดูทางไข่มั้งไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาเอาดูก่อนโอ้โหไม่แม่ค้าไข่เจอกันในนี้วะแต่แต่ต้องแฟนเขาอยู่ตรงนั้นอ่ะพี่จะโดนด่าเลย
ไม่ค่ะเดี๋ยวหนูปกป้องพี่ค่ะ <laughs> ค่ะ
พี่ พี่พี่ปกป้องพี่นะ แต่ว่าพี่ไปรอไกลๆก่อนนะ
<laughs>
ที่นี่มีเนื้อวัวแต่ไม่มีของมาเขียนวัวแต่มีวัวมาขายมีเยอะมากน้องพีช
อ๋อ อ๋อเหรอคะ นี่เนื้อวัวเหรอคะพี่เนี่ย
ใช่
ที่ซื้อไปแล้วเหรอ
เนื้อวัวยังไม่พี่กลัวพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขาย ขายเนื้อวัวเนี่ยอ๋อลูกมิ่น
อ๋อ
อ๋อ
อ้าวรู้จักยัง
รู้จักค่ะ
ฟัง
ผมอยากได้น้ำมันออกวันนั้นอ่ะใช่
<laughs>
น้ำมันอะไร
คนนี้ น้ำมันอะไรที่ ที่ไปดูพม่าใช่ไหมเหมือนไหม
น้ำมัน
ยาลูกดกหรือเปล่า
เออ
อย่าลูกดก
ยาลูกดกต้องทำน้องพีชนี่นี่
อืมไม่เขาอะไรวะเขาหย่อนลงอะนะเหมือนคนที่จัดนี่เหรอ
<laughs> ค่ะ เนื้อวัวนะคะ ขายถูกร้อยแปดสิบ
อะไรนะอะไรตัวอะไรนะ
ไม่อันนี้เอาทัวร์แต่ไม่ได้ไม่ได้จัดไม่ได้จัดทัวร์ครับ
อันนี้ก็เนื้อค่ะ
มันเป็นอะไรมันเป็นรายการอะไรอย่างวะ
ไม่ได้จัดทัวร์ <chuckles>
น้ำมันอะไรเนี่ย
น้ำมัน
เหมือนเหมือน
เป็นน้ำมันนี่อย่างเอาพี่
อ๋อน้ำมันที่อ๋อรู้แล้วเขาพม่าเขามีน้ำมันขายเป็นน้ำมัน
พม่าพม่าอะไร
อ๋อ
ดิบ เออไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่เป็นคนอื่นพี่ดูแลใครคือมีน้ำมันดิบแต่ว่าตอนพี่จะไปเขาปิดปิดเมืองแล้วเขาไม่ให้เข้าไปแล้วเขา
อ๋อ <chuckles> อ๋อค่ะ
อันนี้ออกนานแล้วนั่นออกนานแล้ว
กลัว มันออกนานแล้วแต่ว่าครั้นี้คือพอพอพอเป็นข่าวทางโซเชียลมาเขาไม่ให้คนอื่นเข้าไปเลย
<laughs>
<laughs> เพราะเพราะมันเป็นเป็นกระแสสังคมทางฝั่งเขาไง
อ๋อค่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวกันน้องพีชสักสิบนาทีนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อ่ะโอเคดูร้านอื่นไหมรู้จักไหมเนี่ยรู้จักทุกร้านไหมเนี่ย
ดูเลย ก็รู้จักบางร้าน
โปรโมทร้านค้าที่บ้านตัวเองก่อนเนี่ย
<laughs> แล้วก็ขนมขนมไทยใหญ่นะคะพี่เนี่ย
นะ ฮะ
ขนมไทยใหญ่
พี่ขายอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
พี่ไม่รู้ขนมมาเอาไหมพี่เลี้ยงพีชดีกว่า
<laughs> แม่ค้าสวยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ช่องของพีชไม่ช่องพี่เลย
อ๋อ
ช่องพี่
<laughs> อะไรดี
รับไหมคะ
รักรักคำไตด้วยน้องพีชรักคำไต
จะจะอุกความแต่อะไรเนี่ยอ๋อ
ไม่ได้
เอาพวกคุณเข้าใจไม่ได้
อะไรอ่ะ
ไม่
อ๋อ
ได้เดี๋ยวนี้
อันนั้นเป็นคนเชียงเชียงใหม่อ่ะ
เอาเรานี่คนใจตรงนี้
อ๋อเป็นคนเชียงใหม่
ค่ะ
เชียงใหม่
เป็นคนเชียงใหม่แต่ว่าแต่ว่าขายขนมไทยใหญ่
รักคำไต ไม่ได้ซื้ออุดหนุนอุดหนุนมา
ค่ะ
อุดหนุนได้ค่ะ
มาแล้วจะอุดหนุนเนื้อน้องพีชต้องกินจุ๊ไอ้พี่อ่ะ
<laughs>
นี่มันเหมือนขนมพม่านะเนี่ยนี่
อันนี้
ใช่
ขนมไทยใหญ่ด้วย
ใช่ครับอันนี้มาจากพม่าเลยฮะ
ใช่ค่ะ
มา
ใช่ค่ะ
ขนมมาอร่อยนะ
จากพม่า
อ่ะอันนี้นี่คือซังอ่ะ
อ๋อ
ได้ตอนนี้พี่จะคุยกับภาษาไทยใหญ่นะซัง
ค่ะ
นั่นแหละ
ชื่อซังอ่ะ
อะไร
อ๋อครับใช่ครับ
อ่านออกมาเนี่ย
อ่านออกไปไป
ไม่ออกภาษาไม่ใช่ภาษาไทยใหญ่ภาษาพม่า
ถ้า อันอันอันนี้อันนี้ภาษาพม่าครับไม่รู้เรื่องเหมือนกันฮะ
เออเอาเท่าไหร่ครับตอนนี้ค่ะ
อ๋อมาจากพม่า
อันนี้อ่าอ่าสามสิบห้าครับสามถุงร้อย
สามถึงร้อยพีทอ่ะพี่
อืม
พี่เลี้ยงพีทหนึ่งร้อยบาท
อันนี้อันนี้สามสิบห้าเหมือนกันก็เอา
อ๋อ
ค่าตัว
รวมรวมกันได้
ค่ะ
ค่าตัวพีทวันนี้คือหนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
ที่จ่ายแค่นี้แหละ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
เอออ่ารู้พีทเรื่องมา
เอาเอาเอาไหนฮะ
เอาอันไหนอร่อยบ้างคะพี่มีแนะนำ
นะจ่ายค่าขนมให้น้อง
อันนี้อันละห้าบาท
ไหมคะ
อ่ะอันนี้เหมือนโดโซะนะคะแต่ว่ารสชาติมันจะ
ให้เขา present ได้
มันจะไม่
ไม่ไม่เค็มไม่เค็มเท่าเท่าเท่าโลโก้
ไม่เค็มเท่าโดโซะอะค่ะ
อร่อยกรอบ
อ๋อ
มันจะอร่อยกว่าโดโซะอะ
เหมือนกัน
อร่อยกว่าใช่ไหมห่อเท่าไหร่คะพี่
อันนี้
อันนี้ห่อสามสิบค่ะ
อันนี้สามสิบ
ค่ะ
น้องพีทไม่ต้องกลัวครับขายทุกวันไหมครับ
อ่าไม่ครับเฉพาะเสาร์อาทิตย์แต่ว่าแต่ว่าร้านจะอยู่ในตลาด
ค่ะ
โอเคน้องพีทถ้าไม่อร่อยเดี๋ยวเอาไปคืนที่ร้าน
เอาได้ฮะได้ได้ฮะ
อ๋อได้ค่
พูดเล่นครับพูดเล่น
ค่ะ
ะ
เอาไปฝากอลิสาด้วย
ได้ได้น้องน้องกำลังอยู่นะ
นะคะ ได้ค่ะ
นั่นนั่นแหละ
เอาสามห่อก็ได้ค่ะพี่คละให้หน่อยก็ได้ค่ะ
สามห่อ เอาเอาแบบนี้เลยไหมหรือว่าไงเอาแบบนี้ดีกว่านะ
ค่ะเอา ค่ะคะคะกันไปค่ะ
เอาแบบนี้สามห่อก็ได้ครับ อุดหนุนอุดหนุนเขาหน่อยนะ
ค่ะอันนี้สักห่อหนึ่งคละกัน
อันนี้ห่อหนึ่งเอาสามห่อนี้
ค่ะ
เมื่อวานพี่ไปเดินกับนางเอกคนอื่นพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคได้
พี่พี่หมดยิ่งกว่านี้ไง
เอาเหรอ
เอาได้แล้วเอาแค่
สายกิน
สายกินโห
หกสิบแปดสิบบาท
เออ
หนูหนูเน้นหนูเน้นสายชุดสวยแล้วกันค่ะ
เอาถุงเลย
เออน้องพีชเน้นสายสวยงามสายนักข่าว
ค่ะ สายนักข่าวใช่
ให้เป็นให้มอสอนนักข่าวแม่ฮ่องสอนหน่อย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ อ๋อร้านในตลาดนะพี่พี่ก็ไม่เคยเห็นแล้วก็เคยแค่มาเดินเดินเนี้ยถ้าไม่มาเดินมาซื้อของก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ได้ได้เข้ามา
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
แต่เราไม่เรื่อง ตอนนี้สิบที่
อ๋อขอบคุณครับ
ผมขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
โอเค
ก็เราได้ของเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็เดินทางต่อค่ะ
ครับ ยังไม่ถึงสิบนาทีเลยกี่นาทีแล้วเนี่ย
<laughs> แปดนาทีกว่าค่ะพี่ได้
ไอ้ไปเดินหน่อยนึงโอ้โหพี่เดินบ่อยแล้วพี่น้องพีชเดินไปไปน้องพีช
ได้ค่ะ
ไปไปหาร้านแฟนคลับพีชหนึ่งร้านไปโอ้โหจิ้งหรีดว่ะน้องพีช
นกกระทา
ไข่นกกระทา น้ำอ้อยพี่โจ๊กก็กินกินดิบ
เอาไปซื้อให้ไม่ได้
ไปดูนี่นี่ดูตลาดของไข่กับพื้นหน่อยพีชไป
อ๋อค่ะค่ะ
นางเอกน้องพีชของผมนี่น่ารักมาก
ค่ะ
เขาบอกไม่มีแฟนแต่ผมไม่เชื่อหรอกสวยอย่างนี้มีแฟนทุกคนพีชจะโกหกพี่นะ
ครับ
โกหกพี่ได้แต่อย่าอย่าโกหกคนดูของพี่นะ
ค่ะ มีคุยคุยแต่ไม่ได้มีเป็นแฟนแบบอะไรอย่างนี้ไม่มี
ไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อสวยอย่างนี้ต้องมีแฟน
<laughs> มีคนจีบเยอะไม่รู้ทำไง
คนดูก็แอบมาจีบน้องพีชของพี่พี่ต้องบอกอย่างนี้เพราะพี่พี่ชอบกักไงจะไม่ให้คนมาจีบน้องพีชเพราะเดี๋ยวน้องพีชของพี่มีแฟนเมื่อไหร่พี่พี่ก็จะไม่มีนางเอกอยู่ในหน้าจอ
ก็ ค่ะ อ๋อ ได้ค่ะหนู
พี่พี่จะนอกใจคนดูพี่นะ
<laughs> ไม่ต้องแต่วันนี้หนูขอโฟกัสเรื่องงานไปก่อนตอนนี้ค่ะค่ะ
เออเออเออ ได้ได้
ขอตั้งตัวให้ได้ก่อน
เปิดหน้าหน่อยไม่ได้ใกล้คนปะนั้นไม่มีคนเออสวยอย่างนี้อย่าเพิ่งรีบมีแฟนอยู่ช่องพี่นานๆนะ
ค่ะยังไม่มีค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ
อ่าพาไปดูหน่อย พี่ต้องใช้มะเขือส้มไหมถามก่อนมีเอาเลยถ้าถ้าเกิดพกผักเนี่ยเอาต้องซื้อพี่ว่าน่าจะใช้นะ
อืม
พี่ว่าน่าจะต้องมีมากนี่มันมะเขือเนี่ยไม่ต้องไปหาเก็บพีทมีหน้าที่สวยในช่องพี่อย่างเดียวส่วนเรื่องลำบากต้องให้พี่
ค่ะ ค่ะ
เรื่องโดนด่ายกให้พี่พีทต้องสวยอย่างเดียวเอามะเขือส้มดีกว่าพีท
ค่ะ เอาสักกองก็ได้ค่ะ
กองเท่าไหร่
สิบบาทค่ะ
สิบบาทเองอะถูกมากเลยอะ
เยอะมาก
ถ้าน้องพีทไปเดินเก็บสามวันยังไม่ได้ขนาดนี้เลย น้องพีทเลือกพี่หน่อย
เอา ปนๆกันก็ได้ค่ะประมาณนี้ก็ได้
อันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ไปทำเครื่องทำเครื่อง
นางเอกของผมไม่สวยยังใจดีนะเอาซื้อขนมไปฝากน้องๆที่เป็นสาวชนเผ่าที่พี่ไปถ่ายเพราะวันนี้เราจะต้องไปเอาชุดแบบดั้งเดิมอีกชุดโบราณที่น้องพีทถ่ายรูปกับพี่นะถ่ายคลิปยังไม่หมดไงมันเยอะไง
ใช่ ใช่ ยังไม่หมดยังเหลือสวยๆอีกเยอะเลยค่ะที่เนี่ย
ไป แล้วที่สำคัญพี่พี่เช่าด้วยนะพี่เขาน้องให้ยุพี่นะพี่ต้องจ่ายค่าเช่าค่านี้เพราะว่าเขาข้ามมาจากทางฝั่งพม่านะ
ค่ะ ใช่ค่ะให้สินน้ำใจเขา
แล้ว แล้วแล้วคือเรื่องเรื่องชุดเนี่ยเป็นระดับของชุดที่มิสมิส
มิสกะเหรี่ยง
มิสเนี่ยใส่เลยอะประกวดเลยอะ
ที่เขา ใช่ประกวดของประเทศไทยเลยกะเหรี่ยงค่ะใช่
ระวังรถ ใช่ประเทศไทย เออคือถ้าน้องพีทไม่สวยหรือไม่เด็ดจริงอ่ะพีทไม่ได้ใส่หรอกเพื่อนน้องพีทพี่จัดให้น้องพีทเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้อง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 สัญญากับคนดูพี่ก่อนนะไม่ต้องสัญญากับพี่หรอกว่าจะเป็นนางเอกพี่ไปนานๆจนกว่าจะแต่งงาน
ค่ะได้เลยค่ะอีกนานค่ะ
ปรากฏว่าปีปีนี้น้องพีทแต่งงาน
โอ้ยยัง ยังค่ะยังค่ะไม่ยังยัง
เออนะนะ นะน้องพีทของเราน้องพีทเอ่อเอาผักอะไรมั่งเพราะว่าพี่น้องน้องพีทอันนี้มีเมนูที่น้องพีทต้องซื้อพวกห่อพวกไอ้ต้นผักชีอะไรเออแต่เดี๋ยวพวก
ค่ะ หนู
รายละเอียดอย่างอื่นเดี๋ยว
อยากจะหมักไก่
ระวังพีทระวังรถ เออซื้อไปพี่ซื้อของเยอะมากเลยอ่ะเป็นพวกเนื้อสัตว์อ่ะมีประมาณสี่สี่ห้าสี่ห้าอย่างนะพี่ป่ะ
อืม ค่ะ
พูดมากครับน้ำลายกระเด็นเข้าหน้าน้องพีท น้ำน้ำลายพี่นี่ใครโดนเข้าไปนี่ยังกระเสน่ห์นะน้องพีทนะ
อันนี้ในเขาหันในโทรศัพท์
อ๋
อ๋อยินดีนำนำ
แต่เสีย
อ
ค่ะ บอกแล้วพี่เดินแม่งสอนไม่ได้เรามีคนรู้จักหมด คือถ้าถ้าไม่ใช่เจ้าหนี้จะไม่ใช่เจ้าหนี้นี่ไม่ไม่กลัวเลยถ้าเป็นเจ้าหนี้นี่นี่ผมกลัวมากเลย
เออ
แล้วโทรศัพท์แล้ว
เออ
อ๋อ
ที่ปลาตัวแต่เสีย
แล้วเคยเห็น
อ๋อ
เอ้ย
น้องนี่เคยเห็นไหมเนี่ย
เคยค่ะ
ก็เคยค่ะ
ไม่เคยเดี๋ยวจะได้เห็นเนี่ย
อันน้องน้ำฝนเลย
อ๋อ
เออ
ทางดีนะน้องน้ำฝนเนี่ย
ฮังลีนะนี่ก็ฮังลีเนี่ยโอ้
เออ อันนี้ก็ทางเดียว
อ๋อ
เออ เนี่ยเดี๋ยวจะดังในแม่ฮ่องสอนนี่มาปั้นมาปั้นน้องๆหน่อย
มากับโกเลี้ยงเนาะ
กระเป๋าเล็ก
วันนี้
ใครไรหังก็ชื่อ
สาธุสาธุ
อ๋อค่ะก็
ใครไรหังก็เอาติ๊กๆน่ะโกเลี้ยงเงินนำซะนี่
จ่าย จ่ายหมดแล้วเนาะ
แปลแปล แปลดิท่าท่าเลยนะ
เขาเขาบอกว่ามากับพ่อเลี้ยงไม่ต้องกลัวอยากได้อะไรก็เอาเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เต็มที่เต็ม
ป๋าแน่เลี้ยงค่ะ
จ้ะ
ที่เดี๋ยวพ่อเลี้ยงจัดให้
จะไปขอบคุณครับนั่นแหละพิษเมา
<laughs> เมา
เรื่องเรื่องพี่บอกพี่แน่จะหมดตังค์ก็คราวนี้แหละ
นั่นบอกนิ้วอ่ะ
ดอกงิ้วเหรอ
อ๋อถุงสิบบาทอ่ะ
น้องพี่กระเทียมไม่มี
กระเทียมใช่ไหมคะ
กระเทียมเนี่ยเออ
อ๋อ
นั่นถุงสิบบาท
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาไปหนึ่งหนึ่งกรัมแล้วก็หอม
อันนี้ มียังไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่มีเลยพี่ยังไม่ซื้อเลยพี่ซื้อแต่เนื้อสัตว์ไป
ค่ะ ถ้าเครื่องยังไม่ได้ซื้อเลย
อ่ะมามามาไหนกันเลยอ่ะ
อ่านั่นน่ะแล้วก็อันนี้มัดเท่าไหร่เนี่ย
อ๋ออ๋อ
อันนั้นมาห้าบาทได้อ่ะ
อ่าบาทแล้วนู่นน่ะ
อันอันต้นหอมไปจี้ก็ห้าบาทได้อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ผักกูดน้ำมันสิบบาทสามบาทเก้าห้า
อ่ะอันนั้นสองสองมัดก็ได้ผักกูดพี่ว่ามันมันเยอะไปแล้วพี่ไม่เอาหรอกผักกูดพี่ต้องไปเก็บ
ใช่ต้องเก็บเอา
เออพอพีชมันน้อยไปไหมเอาไปสักสองอันดีกว่า โอ้เนาะเอาพอไหม
อันกระเจี๊ยบก็มีอ่ะอันผักกาดน้ำมันสิบบาทสามารถเก้าห้าอ๋อนั่นบอกกระเจี๊ยบอ่ะกระเจี๊ยบส้มอ่ะเอาไว้เฮ็ดเนื้อ
ใส่กระเทียมแล้ว
ไม่ไม่
หมูเนื้อไก่เนี่ยเอาในเสือ
อะอะอะไรนั่นเนี่ย
เนื้อหมูเนื้อไก่
กระเจี๊ยบอะค่ะ
กระเจี๊ยบต้มใส่เนื้อหมูเนื้อไก่ไก่ต้ม
ที่ที่มัน
ใบกระเจี๊ยบ
นี่ครับ
มันมันมันไอแทนของเปรี้ยวอะค่ะแทนมะขามแทนอะไรได้อะค่ะ
อ๋อ มันมันมีไอ้นี่แล้วบีนะมันมีมะเขือส้มเอาแค่นั้นก็พอครับ
อ๋อ อันหยกกล้วยเถินก็มีนะอ่ะ
คือค่ะ
กล้วยเทินอ๋อ
มันมันซื้อน้องพีชจะไปทำเมนูอะไรพี่น้องพีชต้องดูเครื่องเองนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่น้องพีชถือ
ไอยอดไอถั่วลันเตาก็มีนะคะถุงละสิบบาท
พีช พีชถือ
ค่ะ
อ่ะ
ไหวไหมโอ้โหนางเอกพี่
แม่น่ากว่าต้นแข่งอันไปเลยอ่ะเก้าห้าบาท เอาไปอันหนึ่งเลยค่ะแถมให้อันหนึ่งค่ะ
ให้มาสองอันเลย อ๋อ
เอาแถมให้หนึ่งอันอ๋อ
โอ้แม่ค้าใจดี แม่ค้าแม่สอนนี่ใจดีใจดีนะ
<laughs>
ตังค์จะหมดก็เพราะนี่แหละคำปากหวานของแม่สอนนะไม่ยอมไปไหนนี่แหละ นี่ถ้าหาเมียได้แม่สอนพี่อยู่ไปแล้วตอนนี้พี่โดนจำกัดอยู่ไงว่าห้ามหา
ค่ะ
มีคนสั่งว่าห้ามหา
มีคนสั่งไว้ค่ะ
แม่
แม่
แม่ไหนก็ไม่รู้อะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พีทพีทเอาอะไรไหมเอาพีทต้องต้องดูหอมอะไรเอาไหม
ค่ะ หอมหอมแดงอะไรพวกนี้เหรอคะพี่แม่
เออผักผักผักไผ่พีทผักไผ่ผักไผ่
ใส่ หนูว่าจะทำเป็น
เอาผักไผ่ไปด้วยก็ได้ผักไผ่ผักไผ่ น้องพีทต้องการอะไรน้องพีทต้องต้องบอกพี่นะ
ค่ะ
น้องพีทบอกหนูยังไม่รู้จะทำอะไรพี่กินเลย
คิดไว้หนึ่งเมนู คิดไว้หนึ่งเมนูแล้วที่หนูคิดคิดคิดไว้นะคะ
เออพกพก
มาบาทอ่ะ อุ๊บอะค่ะเป็นแบบเหมือนคาไก่
พอไหม ได้มันต้องใช้อะไรบ้างอะ
สไตล์คอ ก็
ใช้หอมใช้อะไรแม่
หอมใช้ใช้ค่ะ
เมื่อกี้พี่เห็นหอมร้านไหนเออพี่เค้กซื้อเลยแล้วก็หอมเดินเดินดูก่อนพีทปะ
หอมพริกแห้ง ค่ะขาดหอมกับพริกแห้งก็ ขมิ้นเกลือเนี่ยคงต้อง
นี่มีหอมได้คือคือเกลือก็ซื้อวันนั้นเกลือเอากลับไปแล้วใช่ไหมก็คือขมิ้นเกลือก็หอมพี่พี่ช่วยถือดีกว่ามา
ขมิ้น
เพราะดีเดี๋ยวใช้นางเอกเยอะไงชอบ
<laughs>
ให้ออกตังค์ให้ออกตังค์ก็ต้องให้ให้เขาถือบ้างนี่เขาใช้แรงบ้างนี่เป็นนางเอกพี่มันต้องอย่างเงี้ยเดี๋ยวคนดูเขาไม่ชอบไงเขาชอบดูพี่ทรมานสาวๆหอมเนี่ยน้องพีช
ค่ะ หอมเนี่ย หอมแม่ขายให้ถือออก หอมมอกเก้าใช่ไหม
มันเยอะไปอะพีช
เยอะมากเลยค่ะ
มันมัน
มอกสิบมอกเก้า
แต่ว่าถ้าเยอะไปก็เหลือก็ไปให้น้องๆได้เพราะอยู่ที่พี่มันเน่าแน่เอาเอาแค่ประมาณ
มอกสิบก็เลยเอาไป
สิบบาทก็เออ
เพราะว่าใช้ไม่เยอะเอาสิบบาทนะคะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไอ้น้องพูดแต่น้องน้ำฝนได้น้องน้ำฝนมันไม่
อ๋อ
มาเพื่อส้มมามาอ๋อ
เออ
อ๋อแคบน่ะเนาะ
อ่ะ
แค่หน้าของแม่ห้องสอนผูกก็เหลียวขายก็เหลียวแน่
อ๋ออ่ะ
ไปหาซื้อมา
<laughs> ซื้อมาซื้อมาแล้วครับพอไหมพี่นะพี่ถือก่อนเอาเสร็จ
เหมือนได้เจอกันที่กันติดแม่ห้องสอนมานะค้างเจอกันมาหนอกกาเนาะ
อ่าอ่ายินดีต้อนรับเขา
อ่า อืม
พี่แทงอย่างนี้เหรอค่ะ
เจอกันนะเพื่อนคนหญิงของเฮา
<laughs> แต่โปรโมทร้านกันดีจังคนแถวนี้ น้องๆพี่จะเอาอะไรขมิ้นเหรอขมิ้นร้านไหนไม่รู้มีพี่
ใช่ ขมิ้นกับพริกแห้งก็
พี่แห้งอะไรสองอย่างนะ นี่พี่นางเขาขายร้านนี้ไงเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหาเลยอะ
นี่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 
โซนนี้นะครับ
มะเขือยาวนี่มานี่ช่วยป้าหน่อย
ช่วยป้าหน่อยช่วยป้าทำอะไรอะช่วยป้าขายหรือช่วยป้าทำอะไรอะ
ชี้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 
เอ้าผักมิ้นมัดเท่าไหร่เนี่ยกระฮึกค่ะ
ห้าบาทจ้า
ห้าบาทน้องพีทเอากี่กรัมเนี่ยมีพริกแห้งไหมอ่ะ
ฮะ
พริกแห้งอ่ะ
พริกแห้งอย่างนี้เหรอ
พี่แข้งมีปูนเนี่ยพี่น้องมุเสือพูด
อ๋อน้อง
อ๋อพี่ต้องมูซื้อ
พริกแห้งเอาเอาเอาผักมิ้นมาหน่อยเดี๋ยวพี่จะไปใส่เมนูอื่น
ได้
มัน
มัดเดียวน่ะ
ห้าสิบ
มันมันไม่ได้จะซื้ออะไรมันซื้อมาเยอะแล้วพี่นะ
จ้า นี่สลัดนี่ก็หางเกี้ยม
ไอ้ก็ เอาไก่ต้อย
เอาน้องเอาสลัดกระหือค่ะ
ห้าบาทจ้า
อ่าน้องพีทมาเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปประดับจานหน่อย
ค่ะ ประดับจาน
อุดหนุนเยอะมากเลยสิบบาทเขาสาชมเป็นพ่อเลี้ยงโอ้อายชิบเองเลย
นี่พ่อเลี้ยงเอาเลยสิบบาทแบบนี้พ่อเลี้ยง
คือซื้อไปแล้วแล้วใครจะช่วยผมกินน้องน้ำฝนก็ไม่อยู่
น้องน้องคนสวยเนี่ยใจกิน
น้องคนสวย
ถ้าน้องน้ำฝนมานี่ผมเหมาหมดร้านแล้วเนี่ย
เจ้าเจ้าหมู
อ๋อจะอ๋อห้าบาทเนาะ
หาเรื่องโดนด่าไง แต่ต้องคิด
อ๋อห้าบาท
ห้าบาทไง
หนูนึกว่าสิบบาท
คือเขาถูกอยู่แล้วคือเดี๋ยวพี่นาเขาไม่ได้ขายถูกเขาใจดีด้วย <laughs> ชมก่อนชมไปก่อนร้านนี้ร้านนี้
เผื่อเผื่อรอบหน้าเผื่อรอบหน้าได้ได้แถม
เออร้านนี้ร้านนี้ เอาพี่ขาอะไรขมิ้นกับพริกแห้งล่ะ
เหลือใช่ค่ะเหลือพริกแห้งกับขมิ้นค่ะ
พี่ว่าเดี๋ยวดูตรงนี้วนดีกว่ามันมันมันหมดเวลาละวันน้องเขารอนานแล้วอ่ะ
ได้ค่ะ ได้
นั่นพี่ถ้วยโทรมาเนี่ยมาไกล
ไม่นะไปไปพีทออกซ้าย
ด้านยัง
ซ้าย
ขมิ้นกับพริกแห้งระวังรถ อยู่กับพี่รู้สึกมีความสุขไหม
มีความสุขมาก
มีคือคือหลังกล้องอ่ะพี่โดนแซวแต่หน้ากล้องอ่ะพี่แซวเขา
<laughs> ใช่เข้าใจค่ะ
เข้าใจหรือยัง ไม่คนดูไม่อินนะพี่พี่อยู่กับพี่พี่จะรู้อยู่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะทำงานกับพี่มารู้ค่ะ
การทำงานนะ เออเนี่ยพี่ก็จะแซวพีทอยู่ในหน้ากล้องพี่นะให้คนดูเขาฟินไป
<laughs> เป็นไงพี่แห้ง
พอพอเขาไม่ได้พี่ก็ต้องให้คนดูเขาด่าให้ได้อ่ะพี่แห้งเท่าไหร่พี่
ห้าบาทก็คงพอค่ะพี่นะ
โอ้ถ้าคำนี้ไม่มีพี่ว่าไปดีกว่าเนี่ยมันช้าเดี๋ยวถามก่อนดีกว่านะ
ได้ป้าเอา
เก็บเอาก็ได้
ขายยังไงคะ สิบเอาสิบบาทนะ สิบบาทก็ได้
เออ พอไหมน้องพีท
สิบบาท พอค่ะพอค่ะ
ชื่นใจจังน้องพีทจะจะมีเวลาอยู่เอ้ยพี่ก็พี่ทั้งเดือนไปจ้ะ
โอ้ทั้งเดือนค่ะ
แต่พี่กลับไปเชียงรายน้องพีทไปเป็นนางเอกพี่ทีนะตามไปทีนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เออนี่เอาละ
ไม่นานนี้ค่ะ
เป็นเรื่องแหละ แต่จะตามไปเชียงตุงนะจ๊ะ มีคนรอพี่อยู่พี่พี่หัวแตกเลยแหละ
<laughs> อ๋อ เดี๋ยวขมิ้น
เข้าใจตรงกันเออ
ค่ะเดี๋ยวขมิ้นก็เดินทางต่อเลยค่ะ
เออสวัสดีครับข่าไหมพีทข่าอาคิดเราได้ข่าหรือยังต้องใช้ไหม
อ๋อ ค่ะ น้ำพริกค่ะ
เออต้องใช้ข่าข่าขมิ้นอยู่นะข่าข่ายังไงครับเนี่ย
อันนี้ค่ะค่ะ
เอออ่ะอันนี้ขายลูกสี่สิบบาท
อ๋อเอาสักสิบบาท ต้องไปตำน้ำพริกแล้ว
แต่ว่าวันนี้อ่ะพี่พี่พี่งานอาจจะเลิกเที่ยงคืนพี่พี่กลับได้ไหม
ได้ค่ะสบายมากค่ะ
โอ้ เช้าเลยว่าพูดอย่างนี้ <laughs> มีน้องน้องพี่เขามีขมิ้นไหม
<laughs> ขมิ้นตรงนี้เหรอ
เดี๋ยว
ขมิ้น
อ่าเราซื้อไปเงี้ยคือไอสิ่งที่ว่าเราเราเราแบบว่ากินไม่ได้กินนะคือเราแบ่งทำแล้วเรามันเงินเยอะเดี๋ยวเราจะให้น้องๆที่มาร่วมทริปกันนะครับ
ขมิ้น ได้
ก็ก็มีพีชมีอะไรนะ นี่ขมิ้นหรือข่าวพีช
น่าจะเป็นข่าขิงหรือเปล่าพี่แน่
ขิงว่ะ
ขิงค่ะ
ไม่มีขมิ้นนะพี่ว่าขมิ้นหายากไม่ค่อยมีคนเอามาขายถ้ามีก็ซื้อ
ขมิ้นเดี๋ยวเราไปซื้อขมิ้นผงสักห้าบาทสิบบาทก็ได้
ได้อะ พี่เราว่าพี่ว่าปิดตรงนี้ก็มีมั้งขมิ้นผง
ได้ค่ะอ๋อตรงนี้เหรอ
ที่เราซื้อหอมตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ค่ะ
ระวังเดี๋ยวตรงนี้ออกเลยพี่ว่าตรงนี้ถ้าลุ้นก็ลุ้นมีตรงเนี้ย
ค่ะ เดี๋ยวเราปิดคลิปไปกันต่อดีกว่า
อ่ะพี่ลองเดินหน่อยจ้าพี่เป็นห่วงนางเอกพี่มากเลย แล้วพี่ทำให้พี่หลงไหลแม่ฮ่องสอนเยอะในช่วงเนี้ย
อยู่แม่ฮ่องสอนนานเลยมีขมิ้นนะคะ
เออ นี่น้องพีชขมิ้นมั้ง เอออันนี้ก็ขมิ้นน้องพีช เป็นแง่งอ่ะ
เอาขมิ้นเหรอ
ใช่ อ๋องั้นของนี้ครับอันนี้ไปทำอาหารนี่นี่ ตาพี่กัดละ
ไม่เอาขมิ้นสดเลยใช่ไหมคะ
ก็คือค่ะ ตัดคือค่ะ
ก็คืออ๋อ สิบบาท
อ่ะพี่นะ
ค่ะ
หมดไว้วันนี้แค่จ่ายตลาดก็พันหนึ่งค่าตัวน้องพีชนี่วันละสามพันนะ
อ๋อ <laughs>
ค่าเครื่องสำอางค่าเครื่องทำผมแล้วก็ ค่าใช้จ่ายส่วนตัว
ค่ะ
แล้วค่าเทอมมีได้ยังจ๊ะ
จะจบแล้วค่ะไม่เป็นไร
อ่าอายังน้องปีสี่ไม่ต้องเอาไม่ต้องพี่ไม่ต้องจ่ายค่าเทอมนะ
ค่ะ นะคะ
ถ้าถ้าขาดเหลืออะไรก็อย่าจะบอกพี่นะ
<laughs>
พี่ก็หมดเหมือนกัน
อ๋อ
เด็กปีสี่ทำไมพี่ให้พี่เจอช้าจังทำไมพี่เจอตั้งแต่ปีสองอ่ะ
โอ้เรียนปีสอง
พี่ชอบช่วยเหลือทุนการศึกษา
อ๋อใจดีใช่ไหมคะ
เออเดี๋ยวพี่ปิดคลิปให้ดีกว่าเดี๋ยวพี่โดนด่าแล้วเอาพี่มาเอานี่นี่เยอะมากเดี๋ยวพี่ถือให้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปิดคลิปให้น้องพีชเนาะ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ได้
เพราะว่าเดี๋ยวเอาเอาเอาตัวตนที่แท้จริงที่เป็นพี่สอนน้องก่อน
ได้
เดี๋ยวคนดูจะไปดราม่าช่องน้องพีช
ค่ะโอ้เยอะ
มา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 ก็ อ่ะพี่มาอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่ปิดคลิปให้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้ก็
ก็ เออ
จะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็ต้องขอบคุณพี่แน่มากที่
ใช่
ซื้อของเยอะแยะเลย <laughs>
อืมไม่พี่ไปทำงานของพี่
อ๋อ
แล้วก็น้องน้องพีชเป็นนางเอกนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปทำคอนเทนต์กันจริงๆแล้วนัดนัดน้องเขาไว้ประมาณเก้าโมงแต่ว่าครั้งนี้คือผมมาทำงานกับน้องๆทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ทุกคนต้องเอ่อต้องต้องได้ประสบการณ์
ใช่ใช่ ค่ะ
ก็ได้งานไปด้วยถ้าเกิดเป็นน้องๆที่ผมรักนะครับแล้วก็ให้ความไว้วางใจอย่างเช่นน้องพีชเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วเราสัญญากันแล้วว่าไม่สัญญาเราพูดกันเฉยๆ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมีดราม่าอีกมันคือว่าเออเดี๋ยวเราจะช่วยกันดันกันไปก็
<chuckles> ค่ะ
เหมือนลูกศิษย์ผมคนหนึ่งแหละ
ค่ะ
เนี่ยมันก็แต่ก่อนพี่ก็อย่างเงี้ยแหละมีมีนักศึกษามาฝึกงานพี่ก็ช่วยอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
แต่ว่าพี่ไม่ไม่จบสายงานแบบพี่โดยตรงแต่ว่าพี่อยากเรียนรู้แล้วก็มาร่วมงานกันก็จะให้ในแนวความรู้ที่เป็นตัวพี่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ส่วนพี่ก็เอ่อเอาอะไรที่ไปประยุกต์ใช้ได้ adapt ได้ก็เอาไปเพื่อเพื่อบางทีก็มันจะเป็นเรื่องราวที่ดีในการไปต่อยอดในการใช้ชีวิตแต่อันนี้นี่คือเรื่องจริงแต่ว่าที่พี่พูดไปเรื่องไอ้คุยกันเล่นๆในกล้องนั่นคือมันมันเป็นคอนเทนต์ที่เราทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแล้วพี่จะเข้าใจการทำงานแล้วก็น้องคนอื่นที่ที่ผมเริ่มสนับสนุนเนี่ยก็จะเป็นแนวนี้แต่ว่า
ค่ะ
ผมจะมีไม่มีกี่คนที่พี่ผมผมสนับสนุนเพราะว่าพีทก็จะให้ผมสนับสนุนได้พี่ผมนั่งดูพีทร่วมงานผมมานานมาก
<laughs> ใช่
กว่าจะแบบเออจะที่จะยอมช่วยน้องเนี่ยก็คือไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ร่วมกันกับวันสองวันช่วยนะคือคือดูกันมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ก็จะคือพีทไม่กล้าเอ่ยปากให้พี่ช่วยหรอกแต่พี่อะ
<chuckles>
รู้นะพีทเป็นเด็กที่น่ารักนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็เอาใจใส่ต่องาน
ค่ะ ค่ะ
กระตือรือร้นแล้วก็มีความรับผิดชอบอะไรเงี้ยเออผมก็ยินดีที่จะพร้อมถ่ายทอดเรื่องเรื่องเรื่องต่างๆให้น้องได้
ค่ะ ค่ะ
รับรู้เงี้ยเพื่อบางทีว่าพีทไม่จำเป็นจะต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายเพียงแต่ว่าสิ่งที่มีอยู่ในตัวตนน้องที่ดีต่อน้องเนี่ยมันจะทำให้น้องเติบโตในหน้าที่การงานได้
ค่ะ ค่ะ
ก็ช่วยๆกันไป
ค่ะ เหมือนได้พรเลย ขอบคุณมากค่ะพี่ธนาค่ะ
ครับ ทุกวันนี้เหมือนพ่อมากกว่านะ
อ๋อใช่
โอเคไปพี่นะ
<laughs> ค่ะไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
กะเหรี่ยงแดงลา ปะโอมังกาลาเดียโอ มูเซออาโบเร